สวัสดีค่ะพี่น้อง คลิปนี้แอนจะพาเฮ็ดเค้กชิฟฟ่อนนมสดใบเตยพี่น้องจ๋า ก่อนไปเริ่มเฮ็ดแอนฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอนนำเด้อพี่น้องเด้อ ไปเริ่มวิธีการเฮ็ดกันได้เลยพี่น้องจ๋า เนี่ยจ้า เป็นต้นเตยสดแอนปลูกอยู่ประเทศสโลวีเนียพี่น้องจ๋า ปลูกไว้ในกระถางสามกระถางกำลังงามมากๆ เลยจ้า แอนก็จะเอาไว้ข้างหน้าต่างตรงนี้ หน้าร้อนก็อยู่ตรงนี้ หน้าหนาวก็อยู่ตรงนี้พี่น้องจ๋า หลังจากนั้นก็เอาใบเตยไปหั่นจ้า ผู้ใดบ่มีใบเตยก็ใส่กลิ่นก็ได้แทนก็ได้เด้อจ้าเด้อ สำหรับแอน แอนมักกินแบบสดๆ พี่น้องจ๋า ก็ปลูกมาแบบหลายปีแล้วจ้า เป็น 10 ปีแล้วพี่น้องจ๋า หลังจากนั้นแอนก็นำใบเตยกับนมสดพี่น้องจ๋า ไปปั่นเนาะจ้าเนาะ ปั่นจนให้ละเอียดพุ้นละจ้า จนได้กลิ่นหอมของใบเตยออกมาเนาะจ้าเนาะ แอนก็จะเอาไปกรอง เอาน้ำนมเนาะจ้าเนาะ กลิ่นนี่แบบหอมมากๆ เลยพี่น้องจ๋า กลิ่นของความสดของใบเตยจ้า หอมมากๆ หลังจากนั้นแอนจะพาไปเบิ่งนี่ส่วนผสมของฝั่งไข่แดงเนาะจ้าเนาะ ก็จะมีน้ำมันพืช แล้วก็นมสดที่ปั่นจากใบเตย แล้วก็เป็นน้ำตาลกับเกลือลงไปแล้วจ้า แล้วก็สี เพิ่มสีสันนิดนึงพี่น้องจ๋า ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งของไข่ขาวจ้า น้ำตาล แล้วก็ cream of tartar พี่น้องจ๋า เพื่อให้ตั้งยอดดีขึ้นฟูดีเนาะจ้าเนาะ ตัวนี้เป็น cream of tartar จ้า ลองไปเบิ่งเด้อ ถ้าผู้ใดบ่มี cream of tartar ให้ใส่น้ำมะนาวแทนได้เด้อจ้าเด้อ ไปเริ่มเฮ็ดกันเลยจ้าพี่น้องจ๋า แอนก็เอาไข่แดงลงไปตีก่อนจ้า จ้า กวดเกียดเกลี่ยๆ ใส่ไม้ไอ้พายเนี่ย ตะล่อมตะล่อมออก เอาออกให้หมดพี่น้องจ๋า หลังจากนั้นก็ไปเริ่มตีไข่ได้เลยจ้า แอนก็จะใส่ตะกร้อมือจั่งซี้ล่ะจ้า ตะกร้อมือก็สามารถเฮ็ดเค้กแซ่บได้เด้อพี่น้องเด้อ บ่จำเป็นว่าเฮาต้องไปซื้อเครื่องใหญ่ๆ ก็ได้จ้า เนี่ยจ้า แอนก็ใส่ปั่น ตีไปเรื่อยๆ พี่น้องจ๋า ตีไปแล้วก็ใส่น้ำตาลลงไป แบ่งใส่น้ำตาลกับเกลือลงไปสองเทื่อพี่น้องจ๋า เพื่อที่จะให้เขาละเอียดได้ง่ายๆ หลังจากนั้นก็ใส่นมสดที่ปั่นกับใบเตยนะ ลงไปพี่น้องจ๋า ปั่นไปจนอันนั้นแล้วก็ใส่น้ำมันพืชลงไปจ้า น้ำมันพืชก็ตี ตีไปสปีดอ่อนพี่น้องจ๋า ตีไป แอนตีอยู่ประมาณเลข 1 นี่ล่ะจ้า แล้วก็ใส่ไม้พายตะล่อมตะล่อม อยู่ข้างๆ โถอะจ้า เอาลงมาจักหน่อยพี่น้องจ๋า เพื่อที่จะให้ส่วนผสมเข้ากันมากที่สุดเนาะจ้าเนาะ หลังจากนั้นแอนก็ใส่แป้งเค้กแล้วก็ผงฟูลงไปพี่น้องจ๋า เอาไปร่อนหนึ่งเทื่อเด้อพี่น้องเด้อ ตะแกรงร่อนๆ เทื่อหนึ่ง นี่จ้า แล้วก็ตีตีไปพี่น้องจ๋า คนไปจั่งซี้ล่ะจ้า ใช้เวลาจักหน่อยจ้า ก็หยุด ทีนี้แอนก็จะใส่สี 1 ช้อนชาเนาะจ้าเนาะ สีก็จะออกมาประมาณตามที่รูปที่เห็นเลยพี่น้องจ๋า ความเข้มนี่อยู่ที่เฮาเลยนำเด้อจ้าเด้อ ว่าเฮามักเข้มน้อยเข้มหลายพี่น้องจ๋า กะเหมือนเดิมพี่น้องจ๋า หยุดจักคราวแล้วก็เอาไม้พายตะล่อมตะล่อมโถลงมาจ้า เพื่อที่จะให้ส่วนผสมเขาเข้ากันให้ได้ดีมากที่สุดเนาะจ้าเนาะ เฮาก็ตีไปอีกพักจักหน่อยพี่น้องจ๋า ตีไปให้แบบให้เข้ากัน ให้แป้งแบบว่าละลายดีนะจ้า นี่จ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วก็พักไว้ก่อน แล้วก็เอาตะกร้อไปล้างพี่น้องจ๋า ล้างตะกร้อเสร็จแล้ว เฮาก็มาตีส่วนของไข่ขาวจ้า ตีไปด้วยสปีดเบาๆ ไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณกลางอะ เลข 3 ของแอนมีอยู่ประมาณเลข 6 แอนก็ตีอยู่ระดับกลาง 3 เนาะจ้าเนาะ ตีไปจักคราวขึ้นฟูแล้ว ก็ใส่น้ำตาลลงไปจักครึ่งหนึ่งก่อนจ้ะ ตีไปอีกจักคราวหนึ่งก็ใส่น้ำตาลลงไปอีกทั้งหมดเลยจ้ะ ตีไปอีกจักหน่อยก็ใส่ผงครีมออฟทาร์ทาร์ลงไปจ้ะ เขาจะซอยให้เซ็ตโตได้ขึ้นง่ายขึ้นเนาะจ้าเนาะ ก็คืออย่างว่าถ้าผู้ใดบ่มีก็ใส่น้ำมะนาวแทน 1 ช้อนชาแทนได้เลยเด้อจ้าเด้อ หลังจากนั้นก็ตีไปเรื่อยๆ จ้า ช่วงระยะเวลาในการตีไข่ขาวนี่จะใช้เวลาจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ตีจนกว่าเขาจะตั้งยอดเนาะจ้าเนาะ เฮาก็ตีไปเรื่อยๆ พี่น้องจ้า นี่จ้า ใจเย็นๆ เด้อ บางคนก็สิว่าคือของข่อยคือนานขึ้นฟูแท้ อีหยังจั่งซี้นะ ก็ตีไปจนเขาตั้งยอดนี่จ้า ประมาณนี้พี่น้องจ้า นี่จ้า ก็ได้ส่วนไข่แดงแล้วก็ส่วนไข่ขาวมาแล้ว เฮาก็จะเอามาผสมกันพี่น้องจ้า เอาส่วนไข่ขาวมาตะล่อมกับส่วนไข่แดงพี่น้องจ้า ตะล่อม ตะล่อม ตะล่อมไปจนเป็นเนื้อเดียวกันจ้า วิธีการตะล่อมก็คือยกเนาะพี่น้องเนาะ ยกละ แต่ว่าเฮาก็ใส่ไม้พายประมาณภาษาอีสานว่าเนียงๆ จักหน่อย เพื่อที่จะให้ตัวของไข่ขาวเนี่ย และผสมกับแตกตัวเนาะจ้าเนาะ ผสมเข้ากับส่วนไข่แดงเนาะจ้าเนาะ เฮาก็ตีไป ยก ตีแบบยก คนแบบยกนั่นแหมจ้า ยก ยก ยกไป ส่วนนี้ก็เป็นส่วนที่แบบสำคัญนะจ้าเนาะ ถ้าเฮาตีวนกันเนียงลงไปแป้ง เนื้อของเค้กเนี่ย เนื้อของแป้งนี่เขาก็สิบ่ฟูเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ตีแล้วแบบยก ตีแล้วก็แบบยก คนผสมกันแล้วก็ยกขึ้นจั่งซี้แหมจ้า หลังจากนั้นแอนก็ใส่ถาดพี่น้องจ้า ขนาดถาดนี่แอนจำบ่ได้เด้อจ้าเด้อว่าเท่าใดเนาะพี่น้องเนาะ ขออภัยไว้ ณ ที่นี้นำเด้อจ้าเด้อ เนี่ยจ้า หลังจากนั้นเฮาก็เอามาเกลี่ยๆ ใส่ถาดพี่น้องจ้า แล้วก็ใส่แผ่นฟอยล์รองจักหน่อย เพราะว่าเพื่อที่จะบ่ป้องกันถาดนะจ้า ถ้ามันได้เข้าซอกเข้ามุมแล้วมันทำความสะอาดยากพี่น้องจ้า เกลี่ยให้เต็มถาดเลยเด้อจ้าเด้อ ตามมุมๆ จั่งซี้ก็ใช้ไม้พายนะจ้า เกลี่ยๆ เข้าไป ยัดๆ เข้าไปจักหน่อยพี่น้องจ๋า เพื่อที่จะให้เขาเต็มถาดได้งามเนาะจ้าเนาะ ยามเฮาอบออกมาจ้า หลังจากนั้นแอนก็จะไปเคาะถาดเนาะจ้าเนาะ เคาะพิมพ์นี่ล่ะพี่น้องจ๋า ประมาณ 3-4 เทื่อจ้า เพื่อจะไล่ฟองอากาศออกจากเนื้อเค้กเนาะจ้าเนาะ เวลาเฮาอบออกมาแล้ว ช่องว่างในเนื้อเค้กอะจะบ่เป็นรูจ่องป่องแจงแปงหลายเนาะจ้าเนาะ นี่จ้า หลังจากนั้นออกจากถาดอีกก็เคาะจักสองสามเทื่ออีกจักหน่อยพี่น้องจ๋า แอนก็จะอบอยู่ที่ 160 องศา เป็นเวลา 30 นาที เตาอบแต่ละบ้านบ่คือกัน ให้พี่น้องสังเกตเด้อจ้าเด้อ ว่าความร้อนน่ะ แต่ละยี่ห้อบ่คือกันเนาะจ้าเนาะ อันดับแรกก็ให้เฮาสังเกตก่อนจ้า แอนก็จะพักไว้ให้เย็นตัวสนิทก่อนจ้า แอนก็ยังจะมาทาครีมเนาะจ้าเนาะ นี่จ้า แอนก็ใช้ตัวนี้จ้า ที่ตัดไอ้เค้กผ่าเคิ่งเนาะจ้าเนาะ ก็หั่นแบบผ่าเคิ่งไป ตัวนี้ก็จะเป็นครีมเนาะจ้าเนาะ ที่แอนใช้ ใช้อันอยู่ที่ 500 ml พี่น้องจ๋า กับผงครีมออฟทาทาอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องจ๋า เพื่อจะแบบว่าตีขึ้นยอดดี แอนใส่ไป 2 ช้อนชาเนาะจ้าเนาะ หลังจากนั้นเราก็ตีครีมไปจนกว่าเขาจะตั้งยอดเนาะจ้าเนาะ แต่ว่าการตีครีมนี่ก็อยู่แล้วแต่อันความชอบของแต่ละคนนะจ้ะ มันจะตีขึ้นแบบยอดอ่อน ยอดแหลมๆ หรือก็ว่าแบบข้นๆ แต่สำหรับแอนจะตีประมาณนี้เนาะจ้าเนาะ แอนตีครีมได้ความหนืดประมาณนี้แล้ว แอนก็จะเอามาใส่ไอ้ทาตรงเนื้อเค้กพี่น้องจ๋า ตรงไอ้ชั้นระหว่างเนาะจ้าเนาะ ชั้นแรกนะจ้า นี่จ้า ก็เกลี่ยๆ ไปให้เรียบๆ จักหน่อยจ้า พี่น้องจ๋า พยายามเกลี่ยๆ ไปให้เนื้อครีมสม่ำเสมอกันเนาะจ้าเนาะ นี่จ้า แล้วแต่เฮาเลย มักครีมหน่อยครีมหลายพี่น้องจ๋า ทาโปะลงไปเลยจ้า แล้วหลังจากนั้นก็เอาเนื้อเค้กชิฟฟ่อนนมสดใบเตยอีกชั้นหนึ่งมาวางทับพี่น้องจ๋า การดีไซน์ของแอนมื้อนี้แอนก็จะตกแต่งแบบเป็นชิ้นๆ ไปพี่น้องจ๋า แล้วก็เอามีดมาตัดเนาะจ้าเนาะ ขนาดนี้ก็แล้วแต่พี่น้องเหมือนเดิมจ้า อยู่ที่เฮาเลยว่าเฮามักชิ้นน้อยชิ้นใหญ่จั่งซี้เนาะจ้าเนาะ ตัดไปเลยจ้า กะๆ ตัดๆ ไปจ้า ใบเตยนี่แบบกลิ่นหอมมากๆ เลยพี่น้องจ้า หอมอีหลีจ้า แบบมุ้ยละอุเลย ลูกชายลูกสาวแล่นขึ้นมาถามเลยว่า แม่เฮ็ดเค้กติ ว่าซั่น เอ้ย ว่าอยากกินพี่น้องจ้า บ่ได้กินโดนแล้วจ้า นี่จ้า หลังจากนั้นก็ไปตัดใบเตยแง่งน้อยๆ ใบน้อยๆ จักหน่อยพี่น้องจ๋า มาไว้แต่งหน้าเค้กจ้า ตัดเป็นนี่ล่ะจ้า จั่วๆ จั่งซี้ล่ะ แหลมๆ จ้า ถ้าสิมานั่งพับเป็นดอกกุหลาบนี่ก็ใช้เวลาจักหน่อย เอาแบบนี้ละ พองามจั่งซี้แหมจ้า พี่น้องจ๋า ง่ายๆ จ้า หลังจากนั้นแอนก็เอาวิปปิ้งครีมจ้า ไปใส่ถุงแล้วก็ใส่หัวพี่น้องจ๋า หัวบีบเนาะจ้าเนาะ แอนก็เอามาบีบจ้า ไม่มีเทคนิคแล้วก็ดีไซน์ตายตัวเนาะจ้าเนาะ แล้วแต่มื้อว่าเฮาสิดีไซน์แบบใดพี่น้องจ๋า อยู่ที่เฮาเลยจ้า เนี่ยจ้า แอนก็จะบีบ บีบไปจนกว่าจะครบเนาะจ้าเนาะ นี่จ้า สูตรนี้เนื้อเค้กนุ่มอีหลีเด้พี่น้อง ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้าเด้อ นั่งกินสักชิ้นหนึ่งนี่ ตักไปตักมาก็พี่น้องก็สิว่า เอ้า มันคือหมดแล้วแท้พี่น้องจ๋า มันมุ่นแล้ว มันนุ่ม แล้วก็ละลายในปากมากๆ พี่น้องจ๋า หลังจากนั้นก็เอาใบเตยพี่น้องจ๋าที่เฮาตัดไว้นั่นล่ะค่ะ มาแต่ง เห็นบ่ ก็งาม ส่ำนี้ก็งามเก๋ไก๋สไลเดอร์แล้วเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยจ้า เสร็จเรียบร้อยพร้อมรับประทานแล้วพี่น้องจ๋า ลูกชายกับลูกสาวนี่ เอาจริงๆ รอแล้วพี่น้องจ๋า แม่บอกว่าแม่ขอแต่งหน้าเค้กก่อนจักหน่อยเด้อลูกเด้อ เลยว่าจั่งซี้นะ 4 ทุ่มแล้วว่าซั่น สิกินอยู่บ่ลูกว่าซั่น กิน กินบ่เป็นหยัง เดี๋ยวมากจะไปแปรงฟันดอกแม่ เลยว่าจั่งซี้ มันแซ่บมันนุ่มอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งจ้า แอนก็ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอนนำเด้อจ้าเด้อ สูตรอยู่ท้ายคลิปเด้อจ้าเด้อ เบิ่งให้จบแล้วก็จะรู้ว่าสูตรอยู่ท้ายคลิปเนาะจ้าเนาะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า